แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใครต่างก็เอ็นดู และมักเลี้ยงไว้ด้วยความน่ารัก ขี้อ้อน แต่บางครั้งก็ทำตัวเย่อหยิ่ง ทั้งรูปลักษณ์ภายนอก ยังเต็มไปด้วยความปุกปุย เหมือนเจ้าก้อนขน จึงทำให้หลายคนตกหลุมรักได้ไม่ยาก ในสมัยนี้ การเลี้ยงแมว สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก อาจจะเลี้ยงเพราะความน่ารัก หรือสงสาร ไม่ได้คาดหวังว่า เจ้าแมวจะมอบอะไรให้เป็นพิเศษ แค่อยู่ด้วยกัน ได้มองความแสบซน แม้จะต้องนั่งเก็บอึหรือต้องเอาใจ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าของแล้ว แต่รู้หรือไม่ว่า สมัยก่อน คนต่างเลี้ยงแมว เพราะเป็นสัตว์ที่จะช่วยหนุนนำความเจริญ เพิ่มบุญบารมีให้ผู้เลี้ยง และที่สำคัญ กว่าจะเลี้ยงแมวได้ คนที่เลี้ยงแมวต้องมีบุญเทียบเท่ากับแมวอีกด้วย นักประวัติศาสตร์ผู้รักแมว อย่างกำพลจำปาพันธ์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจ จากการอ้างอิงตำราแมวโบราณหลายฉบับ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ช่วงอยุธยาและรัตนโกสินทร์ คติความคิดของคนสมัยก่อน มองว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีบุญมาก สามารถหนุนนำชีวิตตนไปสู่ทางที่ดีได้ เพราะปรากฏนานาหลักฐาน บ้างก็ว่า เพราะบุญแมวและวาสนาตน หรือด้วยว่าบุญแมวนั้นมีมาก มีความเชื่อว่าเลี้ยงแมวจะทำให้การค้ารุ่งเรือง ไม่มีขาดทุน บางคนถึงขั้นคิดว่า บุญของแมวจะสามารถหนุนนำให้ตัวเองได้เป็นท้าวพระยา หรือเจ้าพระยาได้อีกด้วย ทั้งแมวยังสามารถทำให้คนที่เลี้ยงได้ภรรยา ได้รับความรักความเมตตา รวมไปถึงความสุขในการใช้ชีวิต ซึ่งก็คล้ายๆกับปัจจุบันอยู่ไม่น้อย ด้วยชื่อเสียงอันเลื่องลือไปทั่วพื้นที่ ทำให้หลายคนอยากเลี้ยงแมว แต่ที่จริงแล้ว การเลี้ยงดูปูเสื่อแมวในตอนนั้น มีข้อควรระวัง หรือข้อห้ามหลายประการ ซึ่งหลายคนน่าจะคาดไม่ถึงมาก่อน เพราะไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสเลือกเป็นเจ้าของแมว แต่เป็นแมวต่างหากที่จะเป็นผู้คัดเลือกว่าใครสอบผ่านหรือสอบตก และสิ่งที่สำคัญคือ บุญต้องเท่ากัน ในตำราแมวระบุไว้ว่า ผู้ใดบุญมีจึงจะได้มาเลี้ยงไว้ หรือบุญทั้งสองจึงคลองคล้าเป็นวาสนาจึงได้มา ด้วยเหตุนี้ทำให้กลุ่มคนที่เลี้ยงแมวส่วนใหญ่จึงเป็นชนชั้นเจ้านาย นอกจากนี้ยังมีแมวบางชนิดที่เหมาะสมกับคนบางประเภทเท่านั้น เช่นแมววิลาสมักจะชอบพระ แมวสะดือด่าง จะชื่นชอบและเหมาะกับพ่อค้าเป็นต้น พระอาจารย์ไพศาลวิสาโล เจ้าอาวาสวัดป่าสุกโต ท่านก็ได้เทศนาธรรมะจากการเลี้ยงแมวไว้ โดยท่านได้เปรียบเปรยการที่เราเลี้ยงแมว กับการช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไว้อย่างน่าสนใจว่า เวลาเราให้อาหารแมว แมวไม่ได้จงรักภักดีอะไรกับเราเลย ไม่ได้รู้สึกว่า แมวจะต้องชื่นชม จะต้องติดตามเรา ต้องตอบแทนบุญคุณของเรา จะว่าไปมันก็ดี เป็นการฝึกใจของเรา เวลาเราช่วยใคร เช่นให้เงินเขา สงเคราะห์เขา ถ้าเราคิดว่าเราช่วยเขา เหมือนกับเราช่วยแมวก็ดี เวลาเราให้อาหารแมว เราก็ไม่ได้เรียกร้องว่า แมวจะต้องมาอีอออะไรกับเรา แมวก็จะเป็นตัวของตัวเอง เรียกแล้วไม่มา เราก็เฉย เราไม่รู้สึกทุกข์ร้อนเลย ไม่รู้สึกโกรธเคือง เวลาแมวมันไม่เชื่อฟังเรา ไม่ทำตามคำสั่งของเรา ไม่มาภักดีกับเรา หรือว่าไม่สำนึกบุญคุณของเรา การที่แมวมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็ฝึกเราให้เราช่วยเหลือคน โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน หรือว่าไม่หวังการภักดีจากคนที่เราช่วย คนส่วนใหญ่เป็นทุกข์ เวลาช่วยใครแล้วเขาไม่เห็น หรือไม่สำนึกในบุญคุณของเรา บางทีเราต้องไปทวงบุญคุณด้วย หลายคนเป็นทุกข์มาก ช่วยเขาแล้วเขาไม่สนใจเรา เขาไม่สำนึกบุญคุณของเรา บางทีก็โกรธแค้นเขา ความจริงลองคิดเสียว่า ช่วยเขานี่เหมือนกับเราเลี้ยงแมวก็แล้วกัน เวลาเราเลี้ยงแมว เราก็ไม่ได้เรียกร้องให้ หรือปรารถนาให้แมวมาสำนึกบุญคุณของเรา เวลาช่วยใคร ก็ถือว่าช่วยเลี้ยงแมวก็แล้วกัน เหมือนกับการเลี้ยงแมว เขาจะจำเราได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเขา จะสำนึกบุญคุณของเราหรือไม่ ก็เป็นเรื่องของเขา แต่หน้าที่ของเราคือ เมื่อใครตกทุกข์ได้ยาก เราก็ช่วย เวลาที่เป็นเรื่องของคนอื่น อย่าเอามาเป็นปัญหาของเรา ใครไม่ทำหน้าที่ของเขา ก็เป็นเรื่องของเขา เช่นเราช่วยเขาแล้ว เขาไม่สำนึกบุญคุณของเรา อันนั้นเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ของเรา หน้าที่ของเราคือ ช่วยเขาไป ใครเดือดร้อนก็ช่วยไป ให้ถือว่าเราช่วยเขา เหมือนกับเราเลี้ยงแมวก็แล้วกัน คนเลี้ยงแมวนี้ ถ้าหากว่าได้ความคิดแบบนี้ ท่านว่าจะได้ประโยชน์ เวลาเลี้ยงแมว ก็ถือว่าฝึกให้เราไม่ไปหวังผล คาดหวังกับการช่วยของเรา มีคนพูดว่าคนที่เลี้ยงแมวเป็นคนที่ใจกว้างมาก ก็คงเพราะเหตุนี้ พอเลี้ยงแมวแล้ว แมวมันก็ไม่ได้สนใจว่าเราช่วยเหลือเขา เขาก็เป็นตัวของเขาเอง ถ้าคนที่สามารถจะอยู่กับแมวแบบนี้ได้ ก็แสดงว่าเป็นคนใจกว้าง ไม่เรียกร้องคาดหวังจากแมว ว่าจะต้องมาอีอ๋อฉัน ว่าจะต้องเชื่อฟังฉัน ภักดีกับฉัน เรียกว่ามีแต่ให้ล้วนๆ ไม่มีความคาดหวัง คนเราถ้ามีจิตใจแบบนี้ กับมนุษย์ด้วยกันก็จะมีความสุข ช่วยเหลือใครก็ไม่คาดหวังว่า เขาจะต้องมาขอบคุณ ต้องมาสำนึก ก็จะมีความสุขกับการช่วยคน ถ้าจะให้ดี ถ้าเราเคยช่วยใคร ต้องลืมเลยว่าเคยช่วย เวลาเจอหน้ากัน จะได้ไม่คาดหวังว่ามากราบกรานเรา หรือต้องมาพูดกับเราดีๆ เราก็จะได้สบายใจ ถ้าหากว่าเขาจะปฏิบัติแบบของเขา เขาสบายใจ เขาก็รู้สึกไม่ถูกกดดัน ก็แปลว่าอยู่ด้วยกันได้ เป็นมิตรต่อกันได้ ความสัมพันธ์ไม่ร้าวฉาน เวลาเกิดมีปัญหากับคนที่เคยช่วย อย่าคิดว่าเขาไม่สำนึกบุญคุณของเรา บางทีเราต้องกลับมาดูใจว่า เราไปคาดหวังเรียกร้องกดดันเขาหรือเปล่า บางทีปัญหาอยู่ที่เราเอง ไม่ใช่อยู่ที่เขาก็ได้ ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ รู้เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาพิจารณาติตรอง ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรือง และเป็นสุขตลอดไป สาธุ